เออ ไม่มีว่ะเอาไปเถอะเอาไปตีเถอะ จบละ
เราพี่ซ่อมให้หน่อย
งูสวัสดีค่ะ
ตีไปยัง ตีได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ไม่ค่อยดี
พี่นุ๊กเป็นเป็นบ้านผม
เป็นเหมือนพี่ไผ่เหรอ
เออ
อืม
อายุถึงแล้วไง อายุถึงแล้ว
อายุถึงแล้ว
ใช่เหรอ
ก็เป็น
แก่แล้วอย่างเงี้ยเรายังไม่แก่อยู่
แต่จริงๆมันมันมีติดเป็นกับ
แต่หนูเห็นเห็นคนเป็นเยอะอยู่นะบ้านหนู
เราเราต้องไม่เป็นเราต้องเราต้องรอด
เยอะ
หนึ่งอัน
เป็น
อันที่เยอะอะ
แล้วบ้านหนูมันเกิดจากอะไรพี่
มัน
พักผ่อนไม่ พออย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ยเออพักผ่อนไม่พอเครียด อ่าแล้วก็ตามสภาพอ่ะร่างกายอ่ะ
ตามสภาพหมายถึง
เป็นได้
อายุ
อายุ
สองเคส
เหรอ
อืม
มันเป็นยังไงพี่หนุ่มกล้ามหิน นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
วันนั้นพี่ วิด วิดพื้นแล้วพี่พลิกตัวมาซิทอัพก็คือทำตามปกติทุกวัน
อืม
เออแล้วแม่งน่ะเป็น
พอทำเสร็จแล้วก็ขึ้นเลยนะ
ตอนพลิกตัว ไม่ตอนพลิกตัวมาจะวิดพื้นอ่ะ เออนั่นอ่ะแม่งเป็นเลย
แล้วก็ไม่หายเลยเหรอ
เริ่มเป็นตอน
บิ๊กอะ
ก็ยังไม่หาย
บิ๊กอะ
ยังไม่เห็นมา น่ะแล้วมันก็
แต่พี่ไผ่นี่เขานอนเล่นมือถือนะ
อ่า มันก็บอกว่ามันก็ยังไม่ดีคือมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนอ่ะ
พอจะดีขึ้น
แต่มันหายใช่ไหมพี่
มันหายได้มันมีมันหายได้
มันมันหายแล้วมันก็เป็นแล้วแต่เลย
ใช่แต่เหมือนกับถ้าเป็นหินปูนมันหลุดอ่ะมันคือ
มันต้องแบบให้เขาทำให้
ก็เสื่อมสภาพอ่ะตามอายุอ่ะ
แล้วพี่นุ๊กไม่ได้หลุดใช่ไหม
ไม่รู้
ก็ยังไม่รู้แต่คือเขา
ไปหา
ต้องกินยาก็คือกินยาไปก่อนแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหนักๆอ่ะ
ถ้าแบบสักสองสามอาทิตย์ยังไม่ดีขึ้นก็
อ๋อนี่พี่นุ๊กก็กินยาเหรอ
เออ กินยา
อ๋อก็คือไปหาหมอแล้วเขาก็ให้ยามากิน
ก็จริงๆมียาแม่พี่อ่ะเขายังมีอยู่แม่พี่เคยเป็น
วันนั้น ยังพูดอยู่เลยว่าพ่อหรือแม่พี่นุ๊กเป็นที่เราคุยเรื่องพี่ไผ่วันนั้นอ่ะ
เออใช่แม่พี่อ่ะ
เนี่ยผมบ่นบ่นมันให้แล้วเนี่ยบอกว่าอาทิตย์ก่อนเขาอุตส่าห์เพิ่มคอร์ดให้กูสองคนตีมึงชิ่งกลับบ้านก่อน ตกลงเนี่ยถามมาแล้วสรุปแม่งกูคิดตัวเองตีไม่ดี
ไม่ได้หงุดหงิดหนูหนูหนูก็บอกผ่านลงแล้วแต่มันหงุดหงิด
ถ้าเกมนั้นที่มันชิ่งแล้วแพ้แล้วมันก็กลับเลย
เออ
แล้วต่างคนก็ต่างออก
เหรอ
แกเสียดาย
เออ
บอกหงุดหงิดตัวเองบอกว่าตีไม่ได้
เออ
ตีไปแพ้แพ้แพ้
เนี่ยถามพี่นี่นั้นอ่ะเราถอดเสื้อให้มันสองคน
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วแม่งชิ่ง
ไอ้อันนั้นไม่ไม่ได้พูดเล่นนะพี่จริงๆพี่เห็น ได้ตีน้อยแล้วตีเกมที่เป็นตีกับเบนอย่างเงี้ยพี่ก็รู้พี่ก็ว่ามันไม่หนุกหรอก
เออแล้วอยู่ดีๆก็ถอดรองเท้าถอดรองเท้ากลับ
เพราะตอนตอนแรกอ่ะพี่เห็น เห็นมันถอดใช่ปะเห็นพลถอดแล้วพี่เห็นหนูยังไม่ถอดพี่ก็เลยเออยังอย่างน้อยเดี๋ยวหนูก็มาตีแล้วพอพี่ไปตีอ่ะ นั่นน่ะหนูก็ถอดพี่ก็เลยเออ
คือแบบหนูเห็นไปอย่างนั้นแล้วหนูก็เบื่อนะคือเหมือนแบบเป็น
เออเออเออ
เออแทนที่
หนูก็บอกไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่แบงค์มันไปส่ง
มันไม่ได้เลยพี่นุ๊กใช่ไหม
เออมันไม่ได้หรอก
เออ คือหนูก็เลยแบบหงุดหงิดก็เลยแบบเบื่องั้นพี่นุ๊กก็แบบ
อืม
นี่มาเลยบอกว่าไม่ตีแล้วช่างแม่ง
อืม
ตีได้นะตีแบบตีแบบตีข้ามตีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไปตีกับพี่ว่าล่ะไปออกรอบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่อยากตีอ่ะไม่ต้องไปตีกับมันก็ได้
เออ
เขาบอกอะไรนะเดี๋ยวเขาต้องกลับไปลดน้ำหนักเหมือนเดิม เราก็ต้องแบบไปวิ่งไปอะไรเหมือนเดิมมันถึงจะกลับมาตีแบบเหมือนเดิม
แล้วทำปะล่ะ
ก็พยายามทำอยู่นะก็เห็นทำอยู่นะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า
คือเป็นเหมือนกันคือช่วงช่วงปลายปีอ่ะมันกินเยอะมันก็
ใช่เป็นปกติ
ใช่ แล้วเขาก็บอกว่า มีอะไรนะแขนแขนมันติดเหมือนแขนมันหนีบอ่ะแขนมันหนีบขามันหนีบ
เออเออ
มันขยับตัวไม่ได้เขาบอก
เออแล้ววันนั้นเอาไปกินอร่อยป่ะ
เออ
เออนั่นน่ะไปซื้อมากินอ่ะมันขับรถมาหมู่บ้านผมก็ไปเอาบาร์บีคิวมากินเลยนะ
อ๋อบาร์บีคิว
เออตกลงเขาเขาเขาขายยังไงคิดก็ล่ะ
เป็นไง
เขาขายสามสิบไม้สามร้อย
ร้อยสิบ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ่านเขาก็เป็นเหมือนกันพี่นกถ่านรอบนั้นอ่ะมันเป็นที่ถ่าน
เออ
เขาก็ไม่ติดเหมือนกันเขาบอก
ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าอ๋อของหนูก็ไม่ติดเหมือนกัน